เจ้าชื่อเด็กหญิงกุลสตรีเสียมากนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูไซโชว์วิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้เราจะมาทำไซโชว์วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตนะคะ อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้นะคะ ไปดูกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีแค่สองอย่างเองนะคะ นั่นก็คือเศษกระดาษที่เราตัดมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีลูกโป่งนะคะ เราไปดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ เราจะไปทดลองกันนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยมาทดลองกับเราด้วยนะคะ นั่นก็คือน้องครีมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครีมค่ะ
เรามาเริ่มทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปเป่าลูกโป่งให้ใหญ่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาลูกโป่งนะคะ มาถูหัวของเรานะคะ สักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ถูไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถูใกล้จะประมาณหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาที่เราลูกโป่งที่เราถูนะคะ มาลองวางกับอันนี้นะคะ เราจะดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะคะ
ตั้งชื่อมา
นี่นะคะก็จะติดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทดลองไฟฟ้าสถิตจากลูกโป่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองไฟฟ้าสถิตจากผ้าขนหนูด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็จะมีคนทดลองนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการทดลองก็จะ แล้วก็จะเอาผ้าคลุมหัวคนทดลองนะคะ แล้วเราก็จะดึงกันเลยนะคะ ผมก็จะเป็นไฟฟ้าสถิตประมาณนี้นะคะ การทดลองไฟฟ้าสถิตของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย